ค่ะนะคะก็รีวิวคลิปนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ยางนะคะก็ นับกันเอาเองนะว่าเรามีสกุชชี่ยางทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เพราะว่าเราก็ลืมนะ โต๊ะอาจจะเปื้อนนะทำ สวีทเดโคไปเยอะนิดนึง ทำพวกสลัดไปอ่ะ นะ ก็นะจะเป็น อันเนี้ย ไส้กรอก ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขอโทษนะ ไส้กรอกมีกี่ชิ้นเอ่ยสามชิ้นนะคะ นะคะ อันนี้สโลนะ คือใครสนใจเทสกุชชี่ยางนะ บอกได้เลยนะคะ ต่อไปนะจะเป็นปลาต้องโก ปลาต้องโกสองชิ้น นะคะ ก็เหมือนจริงมากอะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคโต๊ะไม่นิ่ง นะคะปลาต้องโก แล้วก็จะเป็นปังโรยปังแผ่นโรยน้ำตาล สามชิ้นนะคะก็มีสี่แต่ว่าก็คือจะเอาไปให้เพื่อนเป็นของกิจกรรมหนึ่งชิ้นนะ นะคะสกุชชี่ยาง นะคะ เราก็จะเป็นซูชิ มีสองชิ้น สองหนึ่งหน้าสองหน้า ชิ้นละหน้า ไปเป็นครัวซอง ปะ เฮ้ยกะหรี่ปั๊บพูดผิดขอโทษ ก็นะกะหรี่ปั๊บสองชิ้นสโลหนึ่งชิ้น แล้วก็ อันเนี้ยน่าจะเป็นลูกเกด มั้ง หนึ่งชิ้น ต่อไปนะคะเป็นขนมตาล สองชิ้น เป็นคัพเค้ก ก็จะเป็นนี่นะ ข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ เบอร์เกอร์นะ โอเค นี่นะกี่ชิ้นนับกันเอาเอง นะคะ นะคะ โอเค แล้วก็นะคะเรา จะขาย คือถ้าใครอยากซื้อก็บอกนะ คือเราบดละเอียดอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าจะใส่ถุงไปให้ถุงหนึ่งมีสามช้อนก็คือทำได้สามครั้งด้วยกันนะ นี่ นะคะ เป็นแป้งทำอ่าซอสราด สูตรนี้ที่เราเคยสอนไปอะ แต่ไม่รู้นะว่าจะเห็นกันหรือเปล่า เพราะอาจจะยังไม่ลงไม่นี่ เรามาดูเนื้อของมันกัน ก็ นะคะ เนียนมากอะ แล้วโอ๊ยเปื้อนมือ เอือ เปื้อนมือ ก็เนื้อมันดีมากนะ
ผัวหิวข้าวไหมอย่าเมียวข้าวป้อน ผัว ผัว จ๋า หิวข้าวไหม ถามว่าผัวหิวข้าวไหม
เฮ้ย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 พังพังว่ะ
ถามว่าผัวน่ะหิวข้าวไหม
พังแน่ นะคะก็
ผัวจ๋าหิวข้าวไหม
ตั้งยอดอ่อนๆนะ
แม่ถามผัวหิวข้าวไหม ผัวหิวข้าวไหม
โอเค
ข้าวไหม
ก็นะคะสำหรับบ๊ายบายนะ ฝากติดตามและหรือกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย